ดีครับพี่น้องนี่บ้านบ้านขุมเงินนะครับ อ่า เมื่อนี้เป็นเมื่อสงกรานต์นะครับ วันที่สิบสาม อ่าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่าตอนนี้อ่า คณะประปา คณะกองเหย้านะครับ กองเหย้าก็ เตรียมพร้อมแล้วนะครับที่แห่ประปาที่บ้านนี่แห่ประปา อ้อมบ้านนะครับ พี่น้องอ้อมบ้านเฮานี่แหละ แห่อ้อมบ้านแล้วก็ไปแห่ไปโรงเรียนนะครับ พี่น้องเป็นประปาสามัคคีนะครับ อ่าแห่ คณะของเหย้ายังกับพร้อมแล้วนะครับ อ่าประมาณสักสามโมงอ่าเป็นต้นไปนะครับ พี่น้องนี่นะครับบรรยากาศของบ้านเฮานะครับบ้านขุมเงินตำบลขุมเงินอำเภอเมืองยโสธรของเฮานะครับอ่าเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปแห่ประปากันนะครับอ่า อ่าลองมาลองมัน
อย่าไปอย่าไป โอ้ยขอบคุณพระบุญหลายๆเด้อ ผมไม่ได้รับจักก่อน ใช่ละพัน อาญามันรถเลย ไปทางกุหลาบแดงจัดการแน่ ก็ต้องเงินไปเลยไปเลย ขอบคุณพี่น้องถ้าบ้านคุณเงิน บัตรการเสียกันทุกคนจะบอกระวัง ผมพาวันวาเล่น เอามาหัวใจมาตอบ จากใจดวงดี ดวงใจเอ๋ยไปไหนเลยเป็นเขากัน ฉบังฉลังเป็นไทยนั้นภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมกัน แรงกันลืมแท้แต่ลา กับใจ ที่ที่ เขา ไม่มีแต่เขาลำนา เขา เมื่อเขาตา ตายตา
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be.